สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียชาแนลนะครับอรุณสวัสดิ์นะครับเจ้าเจ้าจ้าจ้านิดๆนะครับ วันนี้ลมเงียบไปแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะ เป็นไหมกับ เอฟ ซี ไม่ว่าผ้านวมหรือว่าเสื้อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยก็จะกัดมดดีๆเห็นไหมครับ อืม ซึ่งที่อย่างที่ลุงเดียบอกก็คือขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ที่ว่าส่งเสื้อมาให้น้องใส่เรืออะไรใส่นะครับ เอฟ ซี ดูครับผม นี่ที่ลุงเดียวว่าไม่ต้อง <laughs> ถ้าจะส่งเสื้อผ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม <laughs> หรืออย่างน้อยๆเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักให้กำลังใจกันครับเนี่ย ครับ มันจะแบบนี้หมดกับ เอฟ ซี ดู ดีดี เล็กไม่เอา เห็นไหมกับเละ ฟังได้ที่ไหนครับดู ฟังได้ที่ไหนฟังได้ที่ไหน อืม ฟังได้ที่ไหน อะฟังได้ที่ไหนอืม รอดอ่ะ อืม ฟังได้ที่ไหน อืมดูกับอืม นี่ดีนะครับใส่หญ้าก็ไม่กัดนะ ได้บังลมนะครับ ดูดู อืม <laughs> ที่ลุงเรียนบอก มดมาไม่รู้จะได้แล้วครับผมต้องไม่มีเสื้อผ้าเอ่ยซาเลมด้วยครับ นั่น เห็นไหมครับ เอฟ ซี ซาเลมกับรอยดึงเห็นไหมอืม อืม เนี่ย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  อะเอาใส่ให้หนาวหนาวเนี่ยอะ ให้มันหายหนาวเนี่ยอืมดูกับ ไม่มีหนาวนะครับ เอฟ ซี ลมไร้กันอย่างดีแต่ว่าวันนี้หมดแล้วนะครับลม วันนี้ไม่มีลมแล้ว อากาศดีครับ จะมีความหนาวนะครับ แต่ไม่ถึงกับหนาวมากเนาะ บรรยากาศ นี่ปอกกันด้านล่างก็คือนั่นแหละครับสองตัวนั้นแหละที่เขาให้กันอยู่ เห็นยังกับพี่ บุญรอดนั่งให้ นี่ปอกกันเรื่องบุญรอดจะไม่ค่อยเห็นครับอันนี้ก็มีอยู่สองตัวกับตัวดำ ตัวออกสีเดียวกับบุญรอด บุญรอดหนังมันเคี้ยวเคี้ยวทุกวันเลยครับ <laughs> สองตัวนี้ก็วิ่งเล่นในทุ่งนา สวัสดี เอฟ ซี อีกสักครั้งนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุด ของหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผม ก็ให้มีความสุขนะครับพักผ่อนหลังจากการทำงานนะครับผมเนาะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผมเนาะ ขอ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขครับ ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยความสุข ขอบคุณที่ให้กำลังใจและติดตามกันมาตลอดนะครับผมเนาะ อะไรอะไร อะไร หืม เอา เอาอืม อืมเอาของหญิงเล็กตก เอานี่ของน้อง อืม เอามารอดมา ไม่เอาของพี่อันนี้ของพี่ เสร็จหญิงเล็กไม่ทันหญิงเล็กเรียบร้อยหมดแล้ว หมด ไม่ทันน้องนะ ไอ้น้องกินไป หมดแล้ว อืม ยิงเล็กไว้ครับเคี้ยวบ้างไอ้ทีหลังไม่เคี้ยวเลย งับอย่างเดียว หมดแล้วไปเล่นไปก็กินเดี๋ยวก็กิน อืม ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งผี ไม่ทันยิ่งเล็ก อืม อด นี่ครับผมนะ ตะกี้กระจายตลาดรถน้องอ้วนนะครับเรียบร้อย น้องอ้วนก็มาใกล้ทุกวันนะครับน้องอ้วนก็รู้นะครับผมเนาะ ว่าเออว่าเราต้องซื้อกับข้าวแล้วก็ซื้อของกินอะไรให้เด็กๆเนาะ ปกติน้องจะไม่ได้วิ่งเส้นในนะครับน้องจะวิ่งเส้นนอกนะครับขายของเนาะ เมื่อวานก็พาหมู่อ้วนไป อำเภอนะครับไปตลาด ก็ซื้อเสบียงไม้เด็กๆเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ มันยังไม่หมดหรอกครับในกระสอบแต่ว่ามันเหลือน้อยก็เลยเออไปแล้วคือซื้อมา เสียเลยครับผม ยังมองอีกยังมองอีก แต่ของหมูอ้วนหมดครับผม อ่านเม็ดแล้วเนาะ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆเมื่อคืนกันลุงเดียนั่งก็กองไฟให้นะครับผมเนาะ ไออุ่นๆ ดีกับไม่มีลมถ้าถ้าว่าไม่มีลมก็กองไฟน้องจะได้ความอบอุ่นมากกว่านี้ครับผม แต่ไม่ครับไม่ได้หนาวได้แล้วครับนอนยอกเล่นกันบายใจครับ อด เหมือนัก ดูหนังไม่ตันนอง ไม่ตันนองก็อด ขนมปังนะครับชิ้น <laughs> เดียวว่าจะเอามากินกับกาแฟ ได้กัดสองคำเด็กเกินครับ ก็เลยแบ่งกันคนชิ้น เรียบร้อย ยิงเหล็กได้ซอง ปีดีได้หนึ่ง บุญรอดไม่ตันนองแต่บุญรอดก็ไม่เคยให้ใส่นองเนาะ โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามมากำลังใจนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับก็ เอฟ ซี มีความสุข ร่ำรวยสุขภาพเงินทองกันนะครับผมเนาะ เช้าๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม